เอา Tablet ล่าสุดมามาโชว์มาโชว์ให้ดูกันเป็น Tablet ที่ที่ยังไม่ได้มีขาย
อ่าฮะ ครับ
นะครับเป็นรุ่นล่าสุดเลยคุณแก่ตัวนี้ชื่อว่า ScoPad ครับ
ผมว่ามันไม่มันไม่เหมือน iPad แล้วมันไม่เหมือนที่ผมอยู่ ผมถืออยู่นี่มัน Samsung Galaxy Tab อ่า
เพราะว่า Tablet ตัวนี้เป็น Tablet รุ่นที่เราจะได้เห็นเยอะมากในปีนี้ในประเทศไทย
ครับ
นะครับนี่คือ Tablet เพื่อการศึกษาหรือว่า
ยังไงครับ
Tablet เด็กป .หนึ่ง
ที่กระทรวง ไอ ซี ที ทำการเซ็นสัญญาเรียบร้อยแล้วนะครับ
เซ็นสัญญาไปเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาซื้อก่อน
ครับ
สี่แสน เครื่องนะครับแต่ว่าจะเพิ่มเพิ่มให้กับเท่ากับจำนวนเด็กเด็กนักเรียนทั้งหมดก็คือ
ครับผม
แปดแสนห้าหมื่น เครื่องในปีการศึกษานี้
ใช่ครับ เป็นการสั่งซื้อนะครับ
นะครับเรามาแกะกล่องให้ดูเลย
เราแกะกล่องเลยนะครับเราเราเราแกะดูแบบตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะฮะ
ครับ ผมเข้าใจว่าตัวจริงที่ส่งมอบเนี่ยกล่องก็คงจะมีการเปลี่ยนเป็นเป็นภาษาไทย
ครับ
นะครับแต่นี่คือคือต้นแบบ นะครับ
ผมจะอ่านข้างๆกันนะว่าเป็นยังไงบ้าง อืม
นี่คือด้านในนะครับเราจะมี
นะครับ
จะมีจะมีภาษาจีน
เป็นภาษาจีน ผมพยายามอ่านภาษาไทยอยู่นะฮะ
ครับนี่คือตัวตัว
ไม่มี
Tablet ซึ่งนี่คือขนาดจริงแล้วก็เป็นดีไซน์จริงแล้วนะครับเป็นดีไซน์จริงดีไซน์จริงแล้วนะครับ
ดีไซน์จริงสมบูรณ์นะครับ อ่าฮะ
ของของ Tablet เด็กป .หนึ่ง นะครับที่ที่จะแจกที่จะแจกกันเราวันนี้เราไม่พูดเรื่องการเมืองนะเรามาพูดเรื่องสเปคกันว่า
เลือกเลือกสเปคกันนะครับ
ว่าตัวนี้เนี่ย ที่จะแจกให้เด็กเนี่ยมันทำอะไรได้บ้างแล้วก็คุณภาพของมันเนี่ยดีแค่ไหน
เริ่มต้นก่อนเลย
นะครับ
หน้าจอกี่นิ้วครับ
เจ็ดนิ้ว
หน้าจอเจ็ดนิ้วนะครับ
ผมเทียบให้ดูนะครับในในมือผมตัวนี้นะครับคือ Samsung Galaxy Tab ทูเจ็ดนิ้ว
Tab ทูเจ็ดนิ้วนะครับ
นะครับมีขนาดพอๆกันถ้าถ้าพูดถึงว่าถ้าเทียบกับหน้าจอ
คือคุณต้องมองหน้าจอข้างขอบในนะฮะ ขอบใน
ครับ
ขอบในได้เท่ากันนะครับอืม
ครับ แล้วก็คือคือเรียกว่ามันมันก็น่าจะเหมาะมือกับกับเด็กนะครับ
เด็กนะฮะ นึกภาพว่าเด็กประถมเนี่ยครับ
ครับ
คือมือเขาเล็กๆนะฮะ เขาคงจะหยิบอะไรไม่ถนัดนะครับ
ครับ
อืม
อ่านี่คือขนาดหน้าจอก่อนคือเจ็ดนิ้วนะครับสเปคของมันนะครับ เป็น ตามสเปคที่จะแจกที่จะแจกเนี่ยเป็น Android เป็น Android เวอร์ชันสี่
อืม
หรือว่า Ice Cream Sandwich นะครับแต่ว่าที่อยู่ในมือตอนนี้เนี่ยยังเป็น
ครับ ใช่ครับ
Android เวอร์ชัน สองจุดสาม อยู่
เป็น prototype นะครับ
เป็น prototype อยู่นะครับ ซี พี ยู Dual Core
Dual Core นะครับ
นะครับ
ผมเสริมนิดนึงหน้าจอ เจ็ด นิ้วนะครับ เป็น แอล อี ดี Display นะครับ มีสัดส่วนหน้าจอ
ครับ
สิบหกจุดเก้า สิบหกต่อเก้า
ครับ
นะครับ แล้วก็ความละเอียดหน้าจออยู่ที่ หนึ่งพันยี่สิบสี่คูณหกร้อย นะครับ
ครับผม
อืม
ตัวนี้นะครับเอ่อมีกล้องด้วย
อืม
ถ้าสังเกตนะครับด้านบนจะมีกล้อง
ผมว่าคุณอู๋ต้องตื่นตื่นเดินเดินถือเข้าไปในเสื้อนิดหนึ่ง
กล้อง อ่าครับ
เสื้อคุณอู๋นิดหนึ่งนะครับอ่ะ
นะครับมีกล้องนะครับมีกล้อง
นะครับเดี๋ยวขอกล้องซูมมานิดหนึ่ง
มีกล้องหน้าแต่ ไม่มีกล้องหลัง
อ่ะเป็นเป็นกล้องหน้าก่อนนะครับ
นะครับไม่ไม่มีกล้องด้านหลังนะครับด้านหลังด้านหลังจะล้นล้นๆนะครับ
วัสดุเนี่ยผมดูดูแล้วเหมือน iPad ตัวแรกนะ
อ่าถ้าถ้าใครถ้าใครเคยจับ
คล้ายๆ
iPad หนึ่งตัวนี้ใกล้เคียงมาก
วัสดุต้องบอกว่าใช้พลาสติกนะฮะเป็นกึ่งกึ่ง
นะครับ
metallic นะฮะก็คือเป็นเป็นโลหะระดับหนึ่งด้วยนะครับ
ครับ ครับ
อืม
ก็คือคือสำหรับราคาที่รัฐบาลซื้อได้เนี่ย สองพัน กว่าบาทนี่ถือว่าสุดยอดนะ
สองพันสี่ร้อย บาทใช่ไหมผมจำไม่ผิดสองพันสี่ร้อย
ใช่ครับ
บาท
มีช่องเสียบ เอส ดี card ด้านบน
เสียบ เอส ดี card ได้ได้ครับอ่าฮะ
นะครับด้านบนเสียบ เอส ดี card เพิ่มเติมได้นะครับ
ครับ
ตัวพูดถึงเรื่องด้านนอกไปแล้วเรามาดูด้านใน
ครับ
ซอฟต์แวร์ที่ใช้เนี่ยคือคือหลายคนเนี่ยก็สงสัยนะครับว่า เอาคือตัวผู้ปกครองเองที่จะมีเด็กเด็กป
อืม
.หนึ่ง เนี่ยเข้าเรียนปีการศึกษานี้ก็สงสัยว่าเอ๊ะแล้วเอาตำราอะไรมาให้เราเรียน
อืม
ตัวเด็กก็จะสงสัยว่าใน Tablet มีอะไรให้เล่นบ้างนะครับรวมถึงคนที่ไม่ได้เป็นผู้ปกครองไม่ได้เป็นเด็กเนี่ยก็สงสัยว่าเอ๊ะรัฐบาลที่ซื้อ
ใช่ครับ
Tablet ตัวนี้ลงทุนตัวนี้เนี่ยสำหรับการศึกษาเนี่ยมันมีอะไรนะครับ
อืม
ตัวตอนนี้เนี่ยซอฟต์แวร์ที่อยู่ในนี้นะครับ ต้องบอกว่าเกือบสมบูรณ์แล้วนะครับเกือบสมบูรณ์แล้วตัวหลักๆนะครับคือ
ครับ ลองเปิดไปเลยครับ ปึ้
ตัวนี้นะครับเปิดปุ๊บก็จะขึ้นว่าโครงการ
ง โอที พี ซีนะครับ
Tablet พี ซี เพื่อการศึกษาไทยโอ
ไอที่ไอ
ที โอ ที พี ซี นี่คือ one tablet per child
One Tablet ไอที่เห็นจอสายสายนี้ไม่ใช่เอฟเฟกต์เอฟเฟกต์ของแท็บเล็ตนะครับ
เข้ามานะครับ อ่า
เป็นเนื่องจากเราใช้
ครับผมอันนี้นะครับ
เทคโนโลยี
จะมีพอเข้ามาจะมีเสียงด้วยนะครับบอกว่าเป็นยินดีต้อนรับเข้าสู่โครงการ
ครับ
Tablet พี ซี เพื่อการศึกษาไทย
ครับผม ครับ
นะครับมีเมนูหลักๆสี่ตัวนะครับเดี๋ยวจะให้ดูนะครับสี่ตัวตัวแรกนะครับเรียกว่า e-learning
อืม
นะครับ e-learning เนี่ย เข้ามาเราจะมีบทเรียนให้เลือกก็คือบทเรียนออนไลน์กับบทเรียนออฟไลน์
ครับ
นะครับตัวบทเรียน จะมีตอนนี้เบื้องต้นนะครับมีห้าวิชา ห้าวิชานะครับ
คุณต้องคุณต้องพลิกอีกหนึ่งนะครับแล้วก็อยาก
นะครับคือคือภาษาไทยคณิตศาสตร์สังคมวิทยาศาสตร์และก็ภาษาอังกฤษ
อ่าฮะ ภาษาอังกฤษครับ
นะครับแล้วก็ทั้งห้าวิชานี้ตอนนี้มีบทเรียนรวมกันมากกว่าสามร้อยบทเรียน
ครับ
นะครับพอกดเข้าไปข้างในเนี่ยเขาจะมีบทเรียนอย่างสมมติผมกดเข้าไปในภาษาไทยนะครับก็จะเป็นพวก
ครับ
การสะกดคำอักษรเสียงสูงเสียงต่ำนะครับวรรณยุกต์ต่างๆคือทั้งหมดเนี่ยเขาพัฒนาร่วมกับสพท
อ่าฮะ อืม ครับ
นะครับก็คือโครงการ ที่ที่พัฒนาตัว กำหนดกำหนดพื้นฐานนะครับว่าว่าบทเรียนของขั้นพื้นฐานของของเด็กที่ต้องเรียนเนี่ยมีอะไรบ้างซึ่งตรงพัฒนาตรงตรงกันนะครับ
กำหนด ครับผม ครับ อืม
นอกจากบทเรียนตัว e-learning นะครับที่ครบทั้งห้าวิชาแล้วนะครับก็จะมีอีกส่วนหนึ่งคือส่วนของห้องสมุด
ครับ
นะครับห้องสมุดนี้ถ้าเกิดใครคุ้นเคยเคยใช้ iPad หรือว่าเคยใช้
อืม
Tablet ต่างๆเนี่ย
ก็คือเป็น
เป็น Bookstore
ก็คือเป็น แผนหนังสือและให้เราเข้าไปเลือกหนังสือ
ใช่ครับ
ว่าชอบอะไรใช่ไหมครับ
พอกดเข้าไปในนี้เนี่ยก็จะมีหนังสือตัวอื่นๆให้เลือกอีกเยอะเลย
อืม ครับ
นะครับก็คือก็คือหนังสือที่มันไม่ได้อยู่ในห้าบทเรียนเมื่อสักครู่นี้
อ่ะฮะ
หนังสือที่เด็กเนี่ยจะต้องพกไปเรียนอะ
อืม
ปกติแล้วเวลาเด็กพกไปเรียนใส่ใส่เป้ไปเรียนตอนตอนเด็กๆเราอะ
ใช่ครับ
จะต้องจัดจัดกระเป๋าจัดตารางสอนนะครับจัดตารางสอนแล้วก็ใส่ตัวหนังสือเล่มหนาๆเข้าไปวันนี้เรียนสังคมวันนี้เรียนวิทยาศาสตร์วันนี้เรียนอะไรนะครับ
ถูกต้อง ถูกฮะ อืม
นั่นแหละครับหนังสือเล่มหนาๆเนี่ยจะถูกรวมเข้ามาอยู่ใน Bookstore ตัวนี้หรือว่าห้องสมุด
อืม
นะครับก็เด็กก็จะสามารถที่จะดาวน์โหลดมามาอ่านได้หรือว่าครูบอกให้เปิดหน้าไหนของเล่มไหนนะครับก็หยิบมาเปิดจากตัวนี้ได้เลยไม่ต้องพกหนังสือเล่มหนาๆไป
ครับ อ่ะฮะ
นะครับนอกจากตัวนี้นะครับก็จะมีอีกส่วนหนึ่งคือส่วนของมัลติมีเดียอันนี้ก็คือจะเป็นพวกวิดีโอกับเพลง
อืม
นะครับวิดีโอกับเพลงก็คือพวกวิดีโอเอ่อพวกเพลงที่เอ่อเด็กเนี่ยควรจะร้องได้
อือฮึ อ่าฮะ
อย่างเช่นเพลงชาติเพลงสรรเสริญนะครับเพลงลอยกระทงหรือว่าตามเทศกาลต่างๆนะครับรวมถึงก็มีวิดีโอเฉลิมพระเกียรติต่างๆนะครับแล้วก็เป็นต่อไปจะมีวิดีโอมีตัวไหนเนี่ยก็จะถูกเพิ่มเข้ามาในนี้ได้นะครับให้เด็กสามารถที่จะดูเล่นแล้วก็ฟังจากตัว
เพลงชาติเพลงสรรเสริญพระบารมีนะครับ เพลง อืม ครับผม
Tablet นี้ได้โดยตรงนะครับ
นะฮะ
เมนูสุดท้ายผมชอบมากคือแอปพลิเคชัน
คุณสามารถลงแอปเพิ่มได้นั่นเอง
เอ่อเด็กไม่ได้ลงแอปเองนะฮะคือ คือตัวอาจารย์หรือว่าโรงเรียนเนี่ยบางทีเนี่ยโรงเรียนโรงเรียนแต่ละโรงเรียนเนี่ยเขาต้องการที่จะมีแอปพลิเคชันของโรงเรียนตัวเอง
ครับ อืม
อ่าก็สามารถลงแอปเพิ่มได้เข้าไปในนี้
โรงเรียน DigiLife วิทยาเราจะมีแอปที่พูดถึงเรื่องของอ่าการใช้เทคโนโลยีอะไรอย่างงี้อะไรอย่างงี้ใช่ไหม
อะไรอย่างนี้หรือว่าหรือว่าวิชาเฉพาะอย่างเช่นวิชาคอมพิวเตอร์วิชาอะไรเงี้ยครับ
อ่ะฮะ ครับผม
คือที่มันไม่ได้อยู่ในอยู่ในวิชาพื้นฐานห้าตัวที่อยู่ในนี้เนี่ย
ครับ
อาจารย์หรือว่าตัวโรงเรียนที่อยากจะลงแอปเพิ่มก็พัฒนาแอปมาลงในระบบนี้ได้นะครับ
อืม
บทเรียนตอนนี้สามารถอัปเดตสมมุติว่าเราเราออกเออเขามีบทเรียนอัปเดตเวอร์ชันใหม่ออกมานะครับมีการแก้คำผิดต่างๆเนี่ยก็สามารถอัปเดตได้ผ่านทางออนไลน์ดาวน์โหลดก็ได้หรือว่าใช้
อ่ะฮะ
เอส ดี card เนี่ยมาเสียบในนี้แล้วก็ดาวน์โหลดเอออัปอัปเดตบทเรียน
ครับ
ในนี้ได้แล้วก็ในอนาคตใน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 อนาคตเนี่ยตัวระบบตัวนี้เนี่ยสามารถที่จะรองรับระบบ Cloud Computing ด้วย
อืม
อืม
นะครับถือว่าจริงๆแล้วต้องบอกว่าตัว ScoPad ผมอ่านพยายามอ่านชื่อมันนะ
ครับ
<laughs> ScoPad เนี่ยซึ่งซึ่งเป็นโน้ตบุ๊กไอ้ Tablet
ครับผม
ไม่ใช่โน้ตบุ๊ก Tablet ที่เด็กป .หนึ่ง จะได้ใช้นะครับในปีการศึกษาหน้าปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นี่แหละนะครับก็น่าสนใจทีเดียวเมื่อเทียบกับราคาที่เราจด
ครับ
ที โอ อาร์ สองพันสี่ร้อย บาทนะครับ
หลายคนกังวลว่าเด็กใช้ไปเนี่ยจะพัง
อืม
เพราะว่าเอ๊ะมันของมีมาตรฐานหรือเปล่าตัวนี้ประกันสองปีนะฮะคุณผู้ชมน่าจะทราบว่าถ้าเกิดเราไปซื้อ
ประกันกี่ปีครับ
Tablet ตามท้องตลาดเนี่ยประกันปีเดียว
นะครับ
นะครับแต่ของเด็กที่ที่ให้ใช้เนี่ยประกันสองปีซึ่งก็ก็คงมีเงื่อนไขการรับประกันต่างๆเพราะว่าเพราะว่าการที่ให้อยู่ให้เด็กเด็กป
อืม
.หนึ่ง ใช้ที่ไม่เคยสัมผัสอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆมาก่อนเนี่ยอาจจะทำตกบ้างหรืออาจจะใช้ไม่เป็นไปตั้งค่าผิดบ้าง
อืม ใช่นะครับก็ถ้าเกิดคุณผู้ชมนะครับดูอยู่นะครับลองแสดงความคิดเห็นมาได้ว่าที่ที่ที่คุณอู๋
นะครับ
present ไปเนี่ยนะครับ
ครับ
work ไม่ work นะครับชอบไม่ชอบนะครับและคิดว่าอะไรที่ขาดอะไรที่เพิ่ม
ครับ
อ่ะเราลองมาแสดงความคิดเห็นกันนะครับเพราะว่าจริงๆนี่คืออุปกรณ์สำหรับอนาคตของชาติเลยนะก็ว่าได้นะครับใช่มันมันตอบโจทย์ไหมหรือไม่ตอบโจทย์อย่างไรอ่ะ
ครับ อ่าหรือใครมีคำถามเพิ่มเติมเกี่ยวกับตัวนี้ว่ามันทำอะไรได้บ้างยังไงบ้างคือตัวนี้ผมเอามาเล่นได้ประมาณ
อืม
สองสาม วันละ
นะฮะ
นะครับแล้วก็ถ้าเกิดมีคำถามสงสัยเพิ่มเติมที่ผมไม่ได้เล่าให้ฟังเนี่ยก็ถามมาทาง
อืม
Twitter ได้นะครับก็จะพยายามตอบให้ครับ
ได้ครับผม